ปลาดามาเลยนะพี่น้องมื้อนี้มาไหว้พระขอพรวัดพระเจ้าใหญ่องค์ตื้ออุบลราชธานีหรือว่าวัดไต่เทิงเป็นวัดราชพี่น้องตั้งอยู่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีใกล้ริมฝั่งแม่น้ำมูลเป็นวัดที่เก่าแก่พี่น้องมีพระพุทธรูปเก่าแก่นามว่าพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อเด้อพี่น้องปลาดาก็เลยมาไหว้เนาะอ่ารวมถึงปลาดาก็มาขอพรขอหวยจ้าได้เลขเด็ดแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่ามาไหว้พระบูชาท้าวเทพสุวรรณด้วยนะจ๊ะหาหนึ่งสองวสานเนาะ นี่คือในวัดพี่น้องก็มีพระพุทธรูปเนาะที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยึดเหนี่ยวจิตใจพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะพี่น้องมีตำนานเล่าสืบต่อกันมาว่ากำลังรอละอัญเชิญพระเจ้าองค์ตื้อมาประดิษฐานภายในพระอุโบสถในวัดนี้นะพี่น้องก็ได้เกิดฝนฟ้าคะนองยาวนานมากกว่าเจ็ดวันเจ็ดคืนซึ่งชาวอุบลเชื่อกันว่าเป็นอิทธิฤทธิ์และปาฏิหาริย์ของพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนั่นเองว่าซั่นพี่น้องอ่าปะดาก็พามาเบิ่งบรรยากาศเนาะบรรยากาศสบายๆขอพรนะจ๊ะอ่าพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อเป็นเนื้อทองเก้าสำริดปรางวิชัยหน้าตักห้าสิบเอ็ดนิ้วสูงแปดสิบห้านิ้วได้รับการยกย่องว่าเป็นพระพุทธรูปที่งดงามในประเทศไทยและภาคอีสานพญานาคก็มีนะพี่น้องเนาะโอ้ยน้องงดงามสำหรับวัดพระเจ้าใหญ่องค์ตื้ออุบลราชธานีในเมืองเด้อพี่น้องอ่ะมาเบิ่งบรรยากาศงามๆไปกับปาดาผู้ใดเห็นภาพหรือว่าเห็นคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และขอพรกันได้เด้อเฮาก็ย่างมาเรื่อยๆพี่น้องเพื่อจะมาไหว้พระขอพรสำหรับมื้อนี้เนาะอากาศก็ดีพี่น้องบ่ร้อนจัดและก็บ่ร้อนแรงที่สำคัญเนาะท้องฟ้าก็สีสวยสีฟ้ามาเบิ่งพุทธรูปสวยๆที่อุบลราชธานีผู้ใดที่ผ่านมาหรือว่าแวะมาทำบุญเนาะบุญอยู่อุบลราชธานีก็สวยจ้าเบิ่งทีละพี่น้องพญานาคเนาะเบิ่งบรรยากาศเพิ่นมีเฮ็ดภาพสามมิตินำเนาะปาดาก็อ่ะอยากให้ทุกคนเห็นความงดงามของวัดวาอารามอ่าขอพรก็ได้ผู้ใดอยากมีลาภมีทรัพย์มีสมบัติอ่ะขอพรกันเลยทีเดียวจ้าอ่ะย่างมาเรื่อยๆเนาะปาดาก็จะพามาไหว้พระต่อตอนนี้ก็อ่ะมาเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะนี่ก็อาไหว้พี่น้องไหว้ขอพรกันปาดาเข้ามาตัวนี้ก็จะมาจุดธูปจุดเทียนขอพรเนาะ บรรยากาศภายในวัดพี่น้องก็มีพระพุทธรูปเนาะรวมถึงอ่าได้ยินเสียงเทศน์เสียงสวดอ่าตอนนี้ PRADA กะอ่ามุมนี้เนาะ PRADA กะงามแฮงพี่น้องเห็นพระพุทธรูปของพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อละมาจุดธูปจุดเทียนขอพรบัดนี้ก็มาเซียมซีจ้าสาธุสาธุได้เลขหยังเนาะหรือว่ามีหยังที่บันดาลให้ PRADA อ่าได้แล้วจ้าหมายเลขเท่าไหร่เนาะหมายเลขยี่สิบสองเอาไปหาเบิ่งพี่น้องว่าหมายเลขยี่สิบสองจะมีความหมายจังไดแน่สำหรับการเซียมซีอ่ามาเบิ่งพี่น้องหายเบิดเนาะน่าจะเป็นอ่าใบดีอยู่พี่น้องโชคดีอยู่มันเบิดแล้วอ่าด้านหลังเนาะ PRADA กะย่างมาเรื่อยๆแล้วก็จะขึ้นไปเพราะบ่เคยเนาะพี่น้องประมาณนี่แหละไอ้ PRADA กะอยู่ในอุบลราชธานีหลายปีเลยพี่น้องเนาะสามสิบสี่สิบปีแล้วมึงที่ล่ะตอนนี้ท่านได้ขึ้นอ่ะลองขึ้นไปดูจากครั้งแรกในชีวิตว่าจะเจอยังแน่เนาะมาขอพรยังแน่พี่น้องเบิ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 งอยากจะบอกว่าศักดิ์สิทธิ์แฮงเด้อมื้อนี้ได้โชคดีพี่น้องโชคดีโชคหมานเห็นอ่าหลวงปู่นำเนาะก็เลยมาไหว้ขอพรครั้งแรกนะจ้าพระรุ่งโรจน์ฤทธิ์สองพันสามร้อยยี่สิบสองมินบ่มังหันอ่ะไปเบิ่งพี่น้องเข้ามากะจ้าเจอเนาะนะพี่น้องพระพุทธรูปบักหลายหนึ่งแล้วก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะที่เพิ่นสร้างขึ้นมีมีพระนำเนาะพี่น้องเนาะเอามาเบิ่งบรรยากาศนำกันเด้อ
น้ำมนต์
เบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องอ่าก็มี
เดี๋ยวไปรถด้วยกันก็ได้
อ่าประชาชนชาวบ้านก็มาขอพรเหมือนกับ PRADA เนาะขึ้นมามื้อนี้อ่าผู้ใดหวังหยังก็ขอให้สำเร็จร่วงไปด้วยดีเนาะโชคลาภสุขภาพดีครอบครัวอยู่อย่างเป็นสุข PRADA เบิ่งบรรยากาศพี่น้องอ่าสำหรับคลิปนี้เนาะเวลาเบิดแล้วผู้ใดเข้ามาอุบลราชธานีอย่าลืมมากราบไหว้เนาะสำหรับวัดพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อในเมืองเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า